โห ชนบทของอังกฤษมันสวยอย่างนี้นี่เอง และก็มีคนนี้ กินไอติมอยู่ เฮ้ย กินไม่แบ่งเลย แบ่งมึงนี่ อร่อยไหมลูก
อ่าฮะ
อร่อย พูดชัดๆดิ
อร่อยค่ะ
แล้วนี่ใครซื้อให้คะ
แม่กะ
พ่อทำอะไรอยู่
พ่อนั่งบนฟ้าค่ะ
นั่งบนฟ้า <laughs> ไม่ใช่สุนหงอคงนะบนฟ้า ไอ้ที่นี่สวยไหมเนี่ย
เป็นเล็กกะ
แล้วหนูไปทำอะไรบ้างเมื่อกี้ บอกพ่อดิ
เมื่อกี้จิมไปนั่งจองปลามากะ
นั่งเลยนะ นั่งท้องฟ้า ไปให้อาหารปลาไม่ใช่เหรอ ใช่ป่ะ
ใจกะ
ให้กี่ตัว
ให้20 100ตัวกะ
20 100ตัวอีกแล้ว <laughs> ปลามันสวยไหม
ไปกะ
ตัวใหญ่ไหม
ไม่ตีกัน
มันคืออะไร It's a trout
เฮ้ย
fish. It's a หัวไชเท้า
นะ
รู้จักไหมหัวไชเท้าอ่ะ รู้จักเหรอ ลิ้นชาหมดแล้วเนี่ยเรีย ชายัง
สะอาดหมดเลย
<laughs> แล้วก่อนหน้านี้โซโปกเหรอ พ่อกินหมดเลยได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้กินหมด
งกเหรอ พ่อกินหมดเลยนะ มา เฮ้ย ทำไมอ่ะ ขอกินหน่อย หมดเลยนะ
อยากกินหมดอยากกินหมดอยากกินหมด
เฮ้ย ทำไมงกอ่ะ นี่ your father นะลูกงา